อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชวันนี้อาตมาก็อยู่ ป่าช้าในวัดของบ้าน น้ำไผ่ วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะโยมมาง่ายดีเพราะว่าวันนี้ฝนฟ้าเลื่อมก็เลยจะไม่ถ่ายทำ เพราะว่าเราแอบเข้ามานอน แต่ว่าจะแอบเลยขี้เกียจไปคุยกับมัน ก็จะให้ดูบรรยากาศนะตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ตกเย็นแล้ว เพราะว่าวันนี้ แม้จะอยู่ในวัด ไม่มีไฟไม่มีอะไร ก็เลยจะไลฟ์ให้บรรยากาศให้โยมได้เห็นกัน ว่าป่าช้าแต่ละที่เป็นยังไงอันนั้นเป็นเขตวัดนะโยมง่ายดี ก็วันนี้ฟ้าร้องมากดูอากาศยามเย็นเนี่ย ก็พอดีหมาเยอะก็เลยไม่อยากจะไลฟ์เพราะว่าหมาเยอะ เวลามันเห่าแล้วมันหลายๆอย่าง ก็ให้จะได้ดูบรรยากาศของค่ำคืนนะ แต่ที่นี้ไฟเริ่มจะมีแล้วเพราะว่าหนึ่งก็อย่างที่โยมเห็น พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชนี่วันนี้เราก็ได้เดินมาทางแม่เฉย ผู้ใหญ่บ้านนี่ถ่ายรูปหาว่าพระจะนำโควิด เอาจริงๆเนี่ยเอาง่ายดีลูกบ้านของพวกมึงเองเนี่ย ติดโควิดแล้วเสือกไม่ไปตรวจ ดูสภาพอะไรสักอย่างมาโทษคนอื่นโอ้ย อาตมาก็บอกว่าโอ้ยอาตมาอยู่ท่าปลานี่แหละเอาง่ายดี จะถามซอซีซอซี ตามหลักตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านนะแทนที่จะไป มันมาอยู่ตั้ง3 วันนะเราไม่ได้โทษว่าคนติดโควิดว่าผิดปีขีดนะ แต่การไปโทษคนนั้นคนนี้มันไม่ถูกต้องเนาะง่ายดีคุณเป็น ผู้นำเขาง่ายดีคุณไม่ดูแลลูกบ้านว่าเขามาอยู่ตั้งหลายวัน มาจากกรุงเทพ พอติดโควิดมานี่เอาง่ายดีมันลามไปทางหมู่บ้านเอาง่ายดีแล้วตัวเองก็เสือกไปคุยกับเขาด้วยนะเอาง่ายดี มาถ่ายรูปนี่อาตมาไม่รู้ว่าจะเอารูปอาตมาไปเป็นแพ้รับบาปหรือเปล่าแต่อาตมาไม่สนใจเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ของพวกนี้ ก็อยู่บ้านของแม่เฉยเนี่ยไม่รู้ว่าคนติดเท่าไหร่นี่เอาง่ายดีต้องรอ14 วัน อาตมาบอกว่าอาตมาไม่เคยกับโยมหรอกนี่เป็นครั้งแรกที่คุยกับโยมเนี่ย ถ้าติดก็ติดกับโยมนั่นแหละ แต่อาตมาปิดแมสปิดหน้ากากอย่างดีเพื่อป้องกันตัวเอง ก็ วันนี้ก็ถ่ายทำให้ญาติโยมได้เห็นกันที่แรกว่าจะถ่ายแหละเพราะว่าเดินมาไกล แล้วก็เป็นงะขาด้วยเขาเรียกว่าโคนขาหนีบนะเอาง่ายดี เจ็บเอาง่ายดี ก็เลยพยายามมาถึงนี่ก็ตอนนี้เลยก็เย็นแล้วเอาง่ายดีเพราะว่า เริ่มเจอเหงื่อ สภาพตัวเองก็ไม่ไหว แต่ปีนี้อาตมาก็หาวัดจำพรรษานะพักหลังมาพระไม่ค่อยอยากจะคุยด้วย เพราะว่าหนึ่งโควิดก็เยอะเอาง่ายดีเราก็เห็นใจต่อให้ไม่มีโควิดเนี่ยพระทางนี้ก็ ไม่ค่อยสนใจพระอยู่แล้ว เอาง่ายดี เพราะว่าเขาเหนียว อาตมานี่แทบจะบันทึกวัดแต่ละวัดนี่ว่านิสัยเป็นยังไงเวลามาทำบุญทางเหนือนี่อาตมารู้เลยว่าวัดนี้เป็นยังไงวัดนี้ใจกว้างไหมวัดนี้ใจแคบไหม เพราะว่าหนึ่งเรา ได้เดินมาทางนี้ก็8 ปีแล้วโยมเอาง่ายดี ตั้งแต่สมัยโน้นเอาง่ายดี อย่างวัดที่ไปจำพรรษาว่าเป็นลักษณะไหนดีไหมหรือยังไง เราไม่ได้บอกว่านี่ดอกพระเรานี่จะรู้กันเอง เวลาเราไปขอ จำแต่ละที่เนี่ยหรือขอพักเนี่ย พระถ้าใจดีท่านจะอ๋อโอเคเห็นวะแต่ถ้าแบบยังไงอะหวงวัดเนี่ยแบบเนี้ยหวงวัดเอาง่ายดีอาตมาก็ขี้เกียจไปคุยกับมันเพราะเมื่อก่อนนี้เคยมาขอจำพรรษาหวง กูอยากอยู่คนเดียวอ้าวก็ไม่เป็นไร อาตมาก็ไม่ได้โทษดอกเพราะว่าหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติเนี่ย อาตมาก็มาตอนเย็นมันก็อยู่ได้ไกลป่าช้านี่ที่พูดคุยนี่ก็เพราะว่าหนึ่ง บางทีเราก็ไม่อยากจะไปใส่ความหรอกเพราะว่าหนึ่งอาตมารู้แล้วล่ะว่าวัดไหนควรจะทำวัดไหนควรไม่ทำ ทำบุญก็ต้องดูที่ว่าพระใจแคบไหม เราไม่ได้ไปกล่าวหาหรอกมันเป็นประสบการณ์ บางทีเราไปขออยู่พักสักคืนหนึ่งสองคืนโอ้ยอ้างนั้นอ้างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ขนาดแค่พักคืนสองคืนนะเนี่ยแต่พักเป็นเดือนปีเนี่ย หรือพรรษาหนึ่งนี่คงจะไม่ฆ่ากันตายบ้างแนวง่ายดี ที่พูดมานี่ก็เพราะว่าอยากให้ญาติโยมได้เห็นกันว่าบรรยากาศของค่ำคืนแต่ละที่เป็นยังไงบางทีอาตมาเหนื่อยนี่บางทีก็อยากจะถ่ายทำหรอกเพราะว่าหนึ่งเราเอามาอยู่ในวัดเราก็ไม่ได้บอกกล่าวเขา ถึงบอกกล่าวเขาเขาไม่มาคุยอะไรเพราะว่าเขาก็เห็นอยู่ ยังไงนี่เพราะว่าเราก็นั่ง เมื่อเรานั่งอย่างนี้เขาไม่สนใจเราก็ไม่สนใจเมื่อท่านไม่สนใจเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นโควิดอาตมาก็ ไม่กล้าเหมือนกัน เขาก็ไม่กล้าเหมือนกันเพราะว่าเราก็มาไกล ก็วันนี้ก็จะไลฟ์สดให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เพราะว่าหนึ่งก็อยากจะให้โยมได้ดูบรรยากาศ ของแต่ละที่ว่าเป็นยังไง บางทีตื่นมาตี 3บ้างก็มาถ่ายทำบางทีก็ทุ่มหนึ่งบรรยากาศทุ่มหนึ่งก็ให้ดูแต่นี้ยังไม่ถึงทุ่มหรอกง่ายดี ก็โควิดช่วงนี้ก็ระบาดแรงมากเอาง่ายดี ดูแลกันสุภาพนะเอาง่ายดี อาตมาก็ครบแล้วล่ะ เจียนั่นอย่างที่ได้คุยกันคนเราถ้ามีวาสนาก็คงจะได้อยู่ในพุทธศาสนา ถ้าไร้วาสนา ใกล้เข้าพรรษาหาวัดไม่ได้ก็ คงจะต้องลาสิกขา ตามหลักก็มีวัดที่ ยัง มีอยู่ในเฟซปริวาสสกรรมนี่แหละอาตมาก็มองดูแล้วบางวัดก็หาพระ มาหลายปีแล้ว ถ้าตัวเองประพฤติตัวดีเนี่ยเอาง่ายดีพระก็ไปอยู่มันก็เต็ม แต่ถ้าคุณเอาพระไปใช้แรงงานไปก่อสร้าง เหมือนปกติเนี่ยเอาง่ายดี คือสร้างความลำบากให้พระ แล้วเงินทองนี่ก็เข้ากระเป๋าตัวเอง มันก็เหมือนที่เราจะขาดนะ พระเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาทำบุญเนี่ยส่วนมากจะไม่เก็บเป็นค่า ทนุบำรุงศาสนาดอกเอาง่ายดี ก็คือ พอเขาถวายมาก็เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่จนมันเกิดความเคยชินนะ ก็เลยทำให้ตัวเองขาดไปก็มีเยอะเอาง่ายดี บางทีเราต้องเข้าใจนะบางทีข้อปริวาสเนี่ย ก็มีเยอะสังฆาทิเสแต่ว่าข้อปาราชิกนี่เราต้องเข้าใจหนึ่งบางคนที่ไปตีค่าเงินนะ ถ้าตีค่าตามบริบทของพระพุทธศาสนาเราเนี่ย บาทหนึ่งทองคำเนี่ยไม่ได้ตีเป็นค่าเงินนะ ตีเป็นค่าชีวิตของคนเนี่ย ถ้าถูกตีตาด้วยกฎหมายสมัยก่อนคือประหาร แต่ถ้าคุณเอานำเงินบาทหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยมาไถ่ถอนคุณก็อาจจะได้รับโทษ ปกติเพราะสมัยก่อนเนี่ย มันก็ตีไปตามบริบทนะเราจะไปตีว่าโอ้ยเป็นทองแค่ 0.5 กรัม 600-700 มันไม่ใช่เอาง่ายดี มันต้องตีเป็นเท่ากับชีวิตคนเราเนี่ยอย่างปาราชิกเนี่ยใน4ข้อเนี่ย คือ1เสพเมถุนเสพเมถุนมีความรู้สึกยังไง พระพุทธเจ้าทรงถามว่านี่ถ้าเรามีความรู้สึกแม้เพียง เม็ดงาไหมเนี่ย นั่นแหละคือขาดจากความเป็นพระ คือมันมีหลายบริบทนี่คือว่าถ้าผู้หญิงมารับหลับเนี่ยเราไม่รู้สึกเราไม่มีความรู้สึก ชั่วเม็ดงาไหมนี่ก็คือไม่เป็นไรก็ไม่ขาดหรือ วิปลาสบ้าเนี่ยเอาง่ายดี คือก็ไม่ขาดเอาง่ายดีจากความเป็นพระส่วนข้อ2เนี่ยเราต้องตีให้มันแม่นหน่อยเพราะว่าหนึ่งเราจะไปตีตามทองเรา ตีบริบทว่าต้อง600 700มันไม่ใช่หรอกโยมเอาง่ายดี มันต้องมีจุดหนึ่งคือตีเท่ากับชีวิตของคนเราเนี่ย มีค่าเท่ากับชีวิตของมนุษย์บาทหนึ่งสมัยก่อนนี่คือประหารคนได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นทองคำถ้าใครรักเกินบาทหนึ่งเนี่ย หรือ5 มัดศพเนี่ยเอาง่ายดี แต่ปัจจุบันนี่ก็5 มัดศพหรือ4 มัดศพนี่อ้าว <laughs> ชักจะงงๆเหมือนกันเอาง่ายดีศึกษามากก็ลำบากเหมือนกันส่วน ในพระไตรปิฎกคือการฆ่าคนตายนี่สมัยก่อนพระพุทธเจ้าตรัสทีแรกเนี่ยเอาง่ายดีห้ามพระภิกษุสงฆ์นี่ฆ่ากันเอง เราไม่รู้ว่าพระภิกษุสงฆ์นี่ที่จ้างวานหรืออะไรก็แล้วแต่ฆ่าพระด้วยกันนี่ถือว่าปาราชิกแต่ปัจจุบันนี่เรามาตีระบบของกฎหมายบ้านเมืองนี่คือการฆ่าคนยังไงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วล่ะเอาง่ายดีมันก็ผิด ก็เลยเอาบทว่าคนกับภิกษุเนี่ยที่มาบวชเนี่ย ตามหลักศีลมันไม่เท่ากันนะ แต่เมื่อปัจจุบันให้การยอมรับนี่คืออันนี้ เรามาแก้ไขใหม่ว่าการฆ่าคนนี่คือปาราชิก อย่างพระจีนนี่เขาเอาตามวินัยตรงๆนี่คือว่าถ้าเกิดพระภิกษุเนี่ยไม่ฆ่ากันเนี่ย ก็ไม่ได้ขาด พระจีนก็เลยโชว์วิทยายุทธฆ่าคนไปเรื่อยแต่ไม่ได้ฆ่าพระด้วยกันแต่ถามว่าขาดความเมตตาไหม เราต้องดูบริบทว่า เป็นยังไง ส่วนข้อ อวดอุตริเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ไม่ให้อวดนะแม้แต่แสดงเหาะเหินเดินอากาศไปเที่ยวชมนางฟ้าหรืออะไรเป็นนิมิตอะไรก็แล้วแต่มาเล่าให้ญาติโยมนี่คือเป็นการอวดนะเพราะว่าสิ่งที่เราอวดเนี่ย มันไม่สามารถเห็นจริง คือเราจะพูดว่า อาตมานี่ สามารถถอดกายนี่ไปเที่ยวชมนรกไปดูสวรรค์เนี่ย เราพูดเองเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเธอห้ามอวดอุตริในธรรมสิ่งที่มีและไม่มี คือถ้าเราไปอวดเนี่ยพระพุทธเจ้านี่คือตรัสก่อนว่าดูก่อนภิกษุสงฆ์ ให้เธอทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ที่แสดงความน่ารังเกียจ เราจะไม่รับบุคคลพวกนี้ไป ต่อให้ว่าเป็นเกจิอาจารย์ก็แล้วแต่สามารถอันนี้เองแต่ถ้าแสดงปาฏิหาริย์ให้ญาติโยมได้เห็นกันเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำนะ เพราะว่าหนึ่งแม้แต่เราจะอวดว่าตัวเองจะไปนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่นี่พระพุทธเจ้าไม่ให้อ้าง เพราะว่าหนึ่งมันผิดหลักเอาง่ายดี อาตมาก็ไม่ได้เป็นพระที่แบบว่าเก่งกาจหรือสามารถอะไรหลายๆอย่างหรอกเพราะว่าหนึ่ง มันก็เป็นบริบทที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ห้ามพระภิกษุสงฆ์นี่อวดอุตริกัน ก็ในสี่ข้อนี้ก็เป็นสังฆาทยอดให้ได้เถียงกันเพราะว่าหนึ่งคนเราทุกข้อนี่มีเหตุผลเสพเมถุนเดี๋ยวนี้เสพเมถุนถ้ามีหลักฐานจริงก็ขาดจากความเป็นพระแม้ว่าจะล่วงไปครั้งหนึ่งก็แล้วแต่ ก็เป็นเรื่องปกติลักทรัพย์เราต้องพิจารณาว่าเงินจำนวนนั้นน่ะสามารถ ซื้อชีวิตของเราได้ไหม ถ้ามีโทษถึงขั้นประหารชีวิตนี่ก็คือ ผิดแต่ว่ากฎหมายของประเทศไทยนี่ก็คือ20 ปีอย่างน้อยก็คือตัดสินสูงแค่ไหนก็คือ20 ปี ก็คือมันเป็นเรื่องหลักของ ตามกฎหมายทางโลกเราต้องยึดตามกฎหมายทางโลกอย่าไปตีค่าเงินอาตมาไม่อยากจะเถียงหรอกบางคนไปตีค่าเงินนี่มันลำบากข้อ3คือฆ่าคนตายก็คือ บุคคลที่ไม่ควรฆ่าคือพ่อแม่ พระอรหันต์ห่อเลือด ที่ร่วงหล่นของพระพุทธเจ้า แล้วก็ ทำสังฆะ คือทำให้พระสงฆ์นี่แตกคอกัน คือนี่แหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เอาง่ายดีอาตมาอาจจะเรียงไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ ส่วนจำเข้าพรรษานี่บางทีนี่ขาดไม่ขาดนี่หนึ่งก่อนเราจะบิณฑบาตนี่เราก็ ควรจะออกไปก่อน คือออกไปก่อน หมายถึงว่าเราต้องเห็นใบไม้เห็นลายมือก่อนไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนนะตอนเย็นก็เหมือนกันเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสดูว่าก่อนเรารุ่งลงแล้วรุ่งรับนี่คือพระภิกษุถ้าไม่ได้ถูกนิมนต์ในสี่ข้อใหญ่เนี่ย ก็คือหนึ่งกิจนิมนต์พ่อแม่ป่วยหรือว่าเราป่วยนี่เราก็สามารถไปได้ถึงป่วยได้เข้าพรรษา มันก็ไม่จำเป็นหรอกเอาง่ายดีเพราะว่าหนึ่งเรามีเหตุผลหลายๆอย่างสองไปห้ามการทะเลาะวิวาทของพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่สามารถห้ามได้ หรือ ข้อสามนี่ก็ชักจะลืมเหมือนกันเอาง่ายดีเพราะว่ามันมีสี่ข้อนะเอาง่ายดี ใครรู้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอาตมาก็ ลืมๆบ้างแต่การที่เราจะรักษาคองของจำพรรษานี่แต่ละที่เนี่ยบางทีเราไปพูดมากเขาก็ ว่าเราตามหลักที่จริงมันมีขอบเขตเนี่ยเวลาเราจะออกไปซื้อของเนี่ยตอนเย็นเนี่ยห้ามพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่ได้ รับอนุญาตในสี่ข้อนี่ ก้าวเกิน25 ก้าว จากหน้าวัดเนี่ยเอาง่ายดีจากขอบประตูเนี่ยหรือขอบกำแพงเนี่ย เพื่อให้ภิกษุสงฆ์เนี่ย คือถ้าท่านก้าวไปก็คือขาดพรรษานะเอาง่ายดีคุณจะไปรับ กฐินมันก็เป็นกฐินบัตรเอาง่ายดี บางคนก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าหนึ่งก็รับเพิ่นว่า คุณไม่มีบุญพรรษาในวันนั้นนะ ถามว่าพรรษาขาดมัน สำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญหรอกเพราะว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้คือกฐิน กฐินสามัคคีกฐินผ้าป่าเนี่ย คือกฐิน มันเป็นกฐินเนี่ยที่เราจะไม่สามารถรับผ้าได้ทั้งที่เราเวลาเราไปเนี่ยอย่างเนี้ย พระอาทิตย์ตกเนี่ยเราไม่สามารถเห็นนี่สมมุตินะว่าเข้าพรรษาเนี่ยเราไม่เห็นใบไม้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ถ้าในช่วงเข้าพรรษาแล้วคุณออกไปจากประตูเนี่ยโดยไม่ถูกนิมนต์ในสี่ข้อหรือไม่สัตหาออกไปเนี่ยถือว่าขาดพรรษานะ ถ้าเกิด25 ก้าวเนี่ย พระเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสอนเขาว่าไปเอามาจากไหนอย่างนั้นอย่างนี้เขาเลย ก็เป็นเรื่องปกติวันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็ ไลฟ์เพื่อจะให้มันถึงทุ่มหนึ่ง ก็ได้ช่วงเวลาที่จะถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็ให้ดูบรรยากาศของมืดๆค่ำวันนี้ อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็ไม่มีอะไรมากครับแค่บ่นไปเรื่อยๆสุดแท้แต่วาสนาของง่ายดีเขาว่าวาสนานี่ถ้าจะได้อยู่ต่อก็คงจะหาวัดได้ ถ้าจะไม่ให้อยู่ต่อก็คงจะยาก แต่ถ้ามันอยากจะอยู่ต่อก็ มุ่งตรงไปวัดที่เขาชอบก่อสู้ก่อสร้างเนี่ยเอาง่ายดีอาตมาก็ไม่ได้เกี่ยงหรอกเอาง่ายดีก็ทำได้อยู่ ก็วันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชก็ฝากเตือนว่าเวลา เราต้องรู้จัก คำว่า ทุกอย่างนี่มันไม่แน่ไม่นอนเอาง่ายดีชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละเมื่อมีโอกาสได้บวชมาเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองเมื่อละไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ของโยมเองอาตมาก็จะปรับตัวให้มันทันสมัยขยันขึ้น ถ้าเมื่อลาสิกขาไปวันนี้อาตมาพระอาจารย์โกไสยก็ได้บ่นให้ญาติโยมฟัง มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ขอให้ญาติโยมจงมีความสุขเด้อเจริญพรจ้ะบ๊ายบายจ้ะ